ทุกคนน่าจะรู้จักทฤษฎีโลกแบนกันแล้วใช่ไหมครับที่เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่แต่รู้ไหมครับว่าความเชื่อโลกแบนนั้นอ่ะมีทฤษฎีอธิบายจริงๆแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองมาเล่าให้ฟังและทุกคนคิดดูนะครับว่าตัวเองจะเปลี่ยนไปเชื่อทฤษฎีโลกแบนหรือเปล่าคนที่เชื่อทฤษฎีโลกแบนนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเชื่อว่าโลกของเรามีหน้าตาเป็น Disk แบบนี้และเชื่อว่าผู้นำประเทศทุกประเทศนะครับรวมหัวกันหลอกประชาชนทุกคนโดยแผ่น Disk ของโลกเรานะครับจะมีขั้วโลกเหนืออยู่ตรงกลางและล้อมรอบไปด้วยขั้วโลกใต้ที่เป็นแผ่นเหมือนกำแพงน้ำแข็งอยู่ซึ่งก็เป็นการอธิบายว่าทำไมถึงมีการสร้างระบบสนธิสัญญาแอนตาร์กติกาในปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ขึ้นนั่นก็เพื่อไม่ให้มีใครไปถึงสุดขอบโลกแล้วก็ตกลงไปได้และก็บอกด้วยว่าอันนี้เป็นเหตุผลที่ทำไมสหประชาชาติถึงใช้รูปนี้เป็นโลโก้ของตัวเองนอกจากนี้นะครับพวกเขาก็เชื่อด้วยว่าแผ่นโลกของเรามีโดมประเภทหนึ่งครอบคลุมอยู่เรียกว่า firmament ซึ่งดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็อยู่ภายในนี้ด้วยและมีขนาดเพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นสูงจากพื้นไม่กี่พันกิโลเมตรและเชื่อว่ามนุษย์เราอ่ะไม่เคยออกนอกโดมนี้เลยทฤษฎีโลกแบนยังไม่เชื่อด้วยว่ามีแรงโน้มถ่วงอยู่จริงแต่เชื่อว่าแผ่นโลกของเรากำลังเดินทางขึ้นไปข้างบนที่ความเร่ง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทียกกำลังสองซึ่งก็คือความเร่งของแรงโน้มถ่วงที่เราคำนวณกันได้นี่แหละเป็นเหตุผลของการวัดค่านี้ได้ต่อมานะครับทฤษฎีโลกแบนไม่เชื่อด้วยว่าโลกของเรากำลังหมุนอยู่ทำให้เกิดกลางวันกลางคืนโดยบอกว่าถ้าโลกของเราหมุนเร็วถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นเราต้องรู้สึกแล้วสิแล้วทำไมก้อนเมฆไม่ถูกเหวี่ยงออกแตกเป็นชิ้นๆมันยังอยู่เป็นก้อนแบบเดิมๆได้ยังไงซึ่งพวกเขาก็อธิบายแทนนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนไปรอบๆสร้างเป็น cycle กลางวันกลางคืนและแน่นอนพวกเขาบอกว่ารูปจากอวกาศทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยก็คือถูกปลอมขึ้นมาหมดเลยยังไงก็ตามแต่ครับด้วยการอธิบายทั้งหมดเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่เคยอธิบายได้จริงๆว่าทำไมเวลาเรือวิ่งออกไปไกลโพ้นตัวเรือถึงค่อยๆหายไปจากข้างล่างก่อนจึงทำให้หลายคนนะครับยังยากที่จะเชื่อทฤษฎีพวกนี้เป็นไงล่ะครับมีใครเริ่มเชื่อทฤษฎีโลกแบนมากขึ้นหรือยัง